สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official ตอนนี้คือพักเบรกนะคะ แต่ว่าพักเบรกหมอลำกับพักเบิดสุคนแล้ว แต่ว่าทำไมปันปันไม่กลับบ้านทำไมปันปันยังนั่งอยู่ เล่าสิลูก เล่าสิ
ไหนแม่ อืม
ทำไมหนูเหงาเหรอลูก
อันนั้นก็มีส่วนค่ะแต่ก็คือเครียดเครียดกับตัวเองอยู่ในห้องมาหลายวันแล้ว
อ๋อ
มันแบบว่าทึกซ้อมลำก่อนเตยแล้วก็ซ้อมลำเพลินอิหยังพวกเนี่ยคือมันคือมันบางเทีมันเครียดไหมมันเครียดจน
ค่ะ
จนจะอ้วกพุ่นนะฟังเพลงทีนี้ก็เลยรู้สึกว่ามาข้างนอกแล้วมันรู้สึกสบายใจขอขอมื้อนี้ขออยู่ดึกขออยู่กับ
อืม
แดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสบายใจอะหลายๆอย่าง
อืม
เครียดค่ะเครียดเป็นคนที่กดดันตัวเองมากถ้าเพลงไหนร้องยากร้องไม่ได้ก็จะซ้อมอยู่หั่นล่ะ
เครียด เครียดเรื่องแบบใด เอา
เวลาได้เวลาฝึกรำเจ้าของเอง
ก็ อืม
ถ้าฝึกแล้วมันคือบ่ได้สำเนียงจั่งใดก็บ่ได้ดอกลางเที่ยมันก็สูนให้เจ้าของมันก็แบบว่าเครียดก็ออกมาข้างนอกเลยมามาพ้อหมู่มาพ้อหยังได้เว้าได้ผ่อนคลายจั่งซี้แหมค่อยกลับไปเครียดต่อที่ห้อง
เอา
มันผ่อนคลายได้อยู่อย่างกลอนลำเนี้ยก็ที่จริงแล้วปันปันก็มีกลอนลำกลอนกลางมาแล้วแล้วได้เวลาเจินจ้อกับพอสุขุมแล้วแต่งให้แล้วแม่ลำเภาสอน
อืม จ้ะ
คือเราก็ได้ได้กลอนลำมาเพิ่มแต่ว่า
อืม
อาจจะได้ใช้กลอนเดิมนั่นแหละแต่กลอนใหม่จะจะซ้อมไว้ซื่อๆส่วนบทนี่ก็คือได้รับบทกันมาเรียบร้อยแล้วเป็นธิดาทั้งคนที่ห้า
อ๋อชื่ออะไร
ค่ะ ชื่ออารยะในเรื่องจริยาแสดง
จริยา แต่
อริยะในบทชื่ออริยะ
แต่เรื่องในอริยะ
ใช่
อืม ก็คล้ายๆกันกับจ
อริยะสหสามะ
ชื่อคล้ายๆเนาะชื่อคล้ายๆกันเนาะ
จริยาใช่คล้าย
จริยา แล้วก็จริหาบ่
ๆอารยะกับจริยา
โอ้ย แม่
ผมยาวขึ้นจ้า
นานป้า
อืม ก็เลยแบบบ่กลับยังบ่ทันได้กลับ
บอค่ะเขา
นอนนอนนอนบ่หลับบ่
มาแต่ มัน
คุณแม่ขึ้นจ้า
นางน้ำคู่น้ำอย่างเสียค่ะได้คุยได้หัวได้หยังแต่ว่าถ้าอยู่บ้านน่ะอยู่คนเดียวแล้วมันมันเครียดไงตัวเองซ้อมเพลงไม่ได้หนูเป็นคนกดดัน
อืมอืมอืม
ผู้หญิงขึ้นเพลงใหม่จ้า
เจ้าของ ไม่ว่าจะเพลงละเพลงไม่เท่าไหร่แต่ว่าลำเป็นคนเครียดเพิ่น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 บังคับมาว่าหมอลำ
อืม
ขึ้นเวทีค่ะ
ต้องลำเพลินได้อะไรเงี้ยแล้วหนูไปซ้อมแล้วมันเครียด
ผู้หญิง
ก็เลยออกมานั่งน้ำแม่น้ำ
อันรับรับบทลูกลูกทั้งอัน
รับท่าค่ะผู้หญิง
ธิดาทั้งเจ็ด
เออที่นาทั้งเจ็ดนี่
เข้าบล็อกเล่นเลยค่ะ
รู้สึกว่ากระของได้รับรับบทบทกระของรู้สึกว่า
บทเดิม
ง่ายหรือยาก
บทเดิมก็ง่ายอยู่นะคะเคยเคยเล่นแล้วเคยเล่นแล้วแต่ว่ามันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแล้วก็มันจะยากตรงที่เราไปเจอคนเยอะมากแล้วเวทีใหญ่ขึ้นมันไม่เหมือนในไลฟ์เนี่ยขอขอที่เป็นปันเครียดแล้วก็เราก็ต้องเล่นกับคนกับเวทีจริงๆ
อืม อืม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  อืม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 
เข้าบล็อกเต้นฮะเข้าบล็อกเต้นเข้าบล็อกเต้นเลยฮะ
ไม่ได้เล่นกับแค่กล้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนำกลัว กลัวตรงที่กลัวตัวเองกลัวสุขภาพ ถ้าเกิดร้องมาตันหูดังบัดนี้ มันร้องยากเพราะบ่ค่อยได้ไปออกงานดึกๆสอดแจ้งเอ่อเคยไปกับสาวน้อยสิบสามงานล่าสุดที่ไปก่อนที่จะติดโควิดอะ
บีม
จ้า
บีบเข้ามาอีกสิ
ไปตอนนั้นคือสุดเลยโทรมเลย
เกือบทุกบล็อกเลยนะ
เด้
อืม
บีบเข้ามาอีกเพราะว่าขอบมัน
พอเสร็จจากอะไรแม่นบ่ใส่ ที่แบบหยุดอะ
มีฉาก
หนูได้ เข้าโรงพยาบาลเลย
อื
แถวสองอ่ะบีบเข้ามาอีก
ม แนวใด ว่า
อันผ้าเขียวเราอยู่ไสวะ
ผ้าเขียวอันใด
อันอันอันอ้อมนั่นไหม
บ่รู้จัก
มันหายไปและล่ะคือแบบมันบอกแต่ของแม่ก็ยังบ่เห็น
เนาะ ซื้อใหม่เลย
มันบ่เห็น
ไปซื้อกันเดี๋ยวมื้ออื่นไปซื้อถัง
ว่าไงฮะ
ไปซื้อเนาะ
ว่าไงฮะ
ผ้าเขียว
หายไป
อ่ะเล่าต่อ
พอเสียแล้วเนาะ
เออ เล่าเรื่องไปออกงาน
อ๋อเรื่องไปออกงาน เออนั่นแหละที่ว่ามานั่งอยู่นี่เนาะก็ย้อนว่า
เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ขอโทษขออภัยเพราะว่ากว่าสิสต็อปไว้โดนเพลง
แล้วก็นั่นล่ะมามาเจอหมู่เจอหยังมันคลายเครียดได้แล้วค่อยไปซีเรียสต่อ เออก็ส่วนไปออกงานนี่ก็คือ เต็นท์ก็ซื้อไว้แล้วครบแล้วเพราะมีเต็นท์ด้วยเพราะว่าเผื่อมี
อืม
เอฟ ซี มาหาเดี๋ยวจะได้แบบ
เต็นท์ใหญ่ไหมลูก
สองคูณสามค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหม
แค่ถ้าแค่นี้ค่ะถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ไหวมันอยู่คนเดียวกลัว
อ๋อ อืม
อย่างที่หรอ
น่าไปนั่งเคลียร์ทาน
ไปนั่งไปนั่งมาปันปัน
เป็นหยังมาที่ว่า
เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว ประมาณกี่เมตรแม่เนี่ยตรงนี้ รอบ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 
เห็นบ่กันแกล้งบ่
ไปทางอื่นเลย
เห็นบ่ กันแกล้งบ่
ใส่แว่นกันแดดใส่แว่นกันแดด การไอ้นี่เหมือนทันหนามีมีการเดินตามมาทางผม
เห็นบ่ สีกันแกล้งเห็นไหม เออ ปันปัน บ่บ่ได้เต้นน้ำหมู่แม่นบ่ลูก
หนูบ่รู้กันค่ะ
อืมเอาทำไมไม่รู้ไม่
น่าจะได้เต้นเพลงพี่แอนอยู่ค่ะ หรือเปล่า
เอาเอาเอาลองเอาเอาลองไปหัดเพลงนี้ดูเอา
หนูเต้นบ่ถึงจังหวะแน่นอน แต่ล่ำนี่บ่ต้องห่วงกิลิงกิลิงไปทางของไผของมันเนาะบ่ต้องซีเรียสหยังไดแต่หาเพลงคือเพิ่นซ้ายนับหนึ่งนับสองเอ้ยกิ่งลงเวทีโลด
เออ
เห็นบ่เพิ่นเขาจะมีสเต็ป แบบแบบเจหนูไปจำทางบ่ได้แต่ขนาดเนื้อเพลงจำยาก
บ่บ่แม่เงิดหนูว่าอั่น หมอลำมื้อนี้เพิ่นมายังทันได้นัดซ้อมหั้นนะหนูมานั่งเบิ่งแดนเซอร์จนว่าดึกนี่แม่หนูว่ากลับบ้านไปนอนนี่แม่แม่ยังงงกับปันปันอากาศไม่ใช่อากาศไม่หนาวนะลูกมันหนาว มึงพี่น้อง ตอนนี้
ผ่อนคลายไหมผ่อนคลายเหมือนแม่นั่นแหละที่มานั่งดูคนอื่นนั่นคือกันมันผ่อนคลายเรามัน มันเหงาไงอยู่บ้าน
ไม่แม่ยังมีบีมนะแม่ยังมานั่งดูบีมอันนี้ปันปันมามี สิมาเบิ่งไผ่โอเบิ่งโบวัชราบอ
มาแมน มาให้กำลังใจเอฟเอแดนเซอร์ทุกคนนี่แหละแล้วก็
บอ
นี่แม่ก็นี่เป็นพี่เป็นน้องนั่งนำกันเว้าหัวนำกันหนูว่ามันม่วนไหมหนูมักหนูมักแบบนี้ไหม
นึกว่ามานั่งให้กำลังใจนั่นโบวัชราสนอกโบวัชราก็เต้นเด้โบวัช
บ่แม่นบ่ได้เต้นอยู่บ่
เต้นโบก็ได้เต้น เออ ที่จริงที่ที่จริงปันปันก็น่าจะได้เต้นนะแต่ขนาดอันนั้นไอ้ ปายแคนดี้ก็ยังได้เต้น โบวัชระก็ยังได้เต้นตาต้าก็ยังได้เต้น
หรือว่าครูบ่เห็นแววที่จะเต้นได้ <laughs> กางแกงเก่งๆคือผู้ชายบ่คือจังไดหนูคือผู้ชาย
ครูปอครูปอนี่ถามถามครูปอครูปอปันปันได้เต้นไหม
เต้น
เต้นไปไปออกไปไปออกสเต็ปให้ครูเบิง
บอสเพลงบอสเต้นแน่นอนทุกคนต้องขึ้น
ใช่ไหม
ใช่
เออเห็นไหม
แต่ที่นี่มันมีคอนเสิร์ตด้วยอาจจะไม่ได้เต้นช่วงนั้น
เออเพราะว่าน้องมีร้องเพลงใช่ไหมคะ
เพลง ใช่มีร้องเพลง
ค่ะ
ถามครูปอพ่อครู
แต่เพลงบอสได้ขึ้น มาเต้นนะมาซ้อมนะเพลงบอสเพลงเดียว
เนี่ยเพลงบอสเพลงเดียว นี่ค่ะตามครูปอได้เต้นนะคะเพลงบอสเพลงเดียวนอกนั้นหนูได้ขึ้นคอนเสิร์ต
นอกนั้นขึ้นคอนเสิร์ตเกือบ
เอาง่ายๆนะคะคือครูคงมองแล้วแหละว่าอีนี่มันกึ่งๆกลางๆมันคือผู้ชาย คือเต้นเหมือนผู้หญิง
อะไรนะเงา
พอบอกว่าหนูกึ่งๆกลางๆก็ทอม ทำไมหนูไปนั่นก็เลยขึ้นเพลงบอสเพลงเร็วจุ้งยักยักคือลงเลย
ถ้าเป็นเพลงแท็กซี่หนูเต้นได้บ่นี้
ไม่ไม่ได้เลยถ้าจะมาจับจังหวะนับหนึ่งนะคือหนูไม่ได้แม่ขนาดเนื้อเพลงอ่ะหนูท่องเป็นเดือนผมยังสิได้
อืม แต่ว่าปันปันพัฒนามาเยอะมากนะตั้งแต่
ใช่ไหม
ตั้งแต่คำ ปันพัฒนามาประมาณจนจนจนแม่ว่า มามา มารอบแรกใช่ไหมก็ดูความความอันนี้ของ ของน้องจังซี่
เป็นเป็นเป็นงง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 ก็อาศัยแม่ตองอาศัยแคนดี้อะไรเงี้ยไม่ว่าจะแต่งหน้าทำผมหรือว่า
แมน
ไปมาในด้านหลังเวที
เดี๋ยวนี้รู้รู้สึกว่ารู้สึกว่าคล่องแคล่วเร็วขึ้นในการแต่ง
คือ
ในการแต่งตัว
อันนี้ต้องอันนี้ต้องขอขอบคุณ ที่สำคัญเลยที่อยู่เบื้องหลังของเราไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์แล้วก็อย่างแม่ตองอูด้วยแล้วก็แคนดี้ด้วยที่แบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเลยขอบคุณแมวล่าที่ทำให้หนูได้มาพบกับคนในวงที่เป็นตัวหลักๆสำคัญไม่ว่าจะเป็นพวกครูเอครูปอหรือว่าทีมแมวล่าของเราทุกคน
อืม
มันเห็นให้หนูได้ไปทำงานแล้วกับบอสก็จะพาไปต่างจังหวัดเนี้ยพอหนูได้ทำงานกับผู้ใหญ่แล้วมันคุยมันโอโอเคโคกันเข้าใจเวลามาร่วมงานกับหมู่มันก็เลยรู้สึกว่ามันคล่องขึ้นมันรู้สึกว่า
อืม
มันรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นเพราะตอนหนูมาหนูไม่รู้จักใครเลย
รู้สึกว่าเป็นเป็นตัวของตัวเองรู้สึกกล้าทำกล้า
มันรู้วิธีการวางตัวมันรู้วิธีการอยู่แล้ว
อืมกล้าเฮ็ดอ๋อ
ก็เลยพ่อพ่อพ่อไปใดมาใดไม่ถือว่าเก่งเพราะว่าหนูก็เพิ่งมา
อันวันนี้กี่ร้อยคลิปแล้วเนี่ย ประมาณสามร้อยคลิปแล้ว
อุ้ยได้คลิปเดียว
ถ่ายไปหาครูกิฟต์หน่อยเร็ว
คุณได้คลิปเดียว
ถ่ายแหละ
ก็ถ่ายไปเฉยๆ
เต็มเข้าซีนหนัก
ก็ก็เห็นเหมือนอะไรเหมือนเสียออกเสียออกก็ถือทำไปเฉยๆ
ถือแต่ไม่กดไง
ถือแต่ไม่โกรธไหม
พ่อเลี้ยงคือกันตัว พ่อหนูคือกัน
เออ
ถือแต่ไม่กดไง
ตอนนี้ครูเอก็มามาซ้อมมาคุ้มซ้อม ใกล้ฮอดมือแล้ว
แบงค์
ป้าคืองามเถอะป้า
แบงค์
บ่เห็นหน้าโดนบ่หยังมาพ้อน้องนุ่งเล่นเนาะบ่รู้เลยว่าเราอยู่นี่
นั่งฮอดแต่มา
ป้าคือสีแดงคือกันนัดกันมาบ่นี่
บ่บ่บ่ได้นะ
ก็เป็นครูจิน
บ่
อย่าอย่า
กัน
เห็นบ่อยากคือ
มาสะกิด
ครูจิน
แผลใจ
ครูจินกัน
นี่
บ่บ่บ่ได้นะ
งามแท้
เจ้ารู้ว่ามันเป็นคู่จิ้นกันหรือรักบ่นี่นี่นี่เจ้าบ่รู้ซะแล้วนี่
กูจิ้น
สองคนนี่ จิ้นกัน
กูจิ้นมันมาอยู่มันก็ฝากผัวไว้กับเอมี่
นานเห็นบ่
ไล่เนาะ
อุ้ย
ผัวเพื่อน
เสียงหัวเสียงหัว
ผัวเพื่อนก็คือผัวเราผัวเราก็คือผัวเรา
ย่านแต่ย่านบ่
น่ารักกระดอพี่โรซี่ คิดถึงจังเลยเป็นไงไปสอนเด็กหน่อยเรียนน้ำน้ำน้ำแฟนบ่
คิดหอดว่าสั่น ไป
ไปน้ำอยู่บ่
ไปก็จนอยากอาย เพราะออกวิไลสวัสดีไหม อยากอายอยากอาย
ต้องไปบ้างล่ะนะ
อยากอาย
นั่นล่ะค่ะ
อืม
จะไปบ้าง
อยู่น้ำวงนี่แหละอยู่น้ำพีน้ำหนองมันรู้สึกมีความสุข
ไปเล่น
อืมมันรู้สึกว่าบ่เหงารู้สึกว่าเราก็อย่างเงี้ย
แล้วเราอยู่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราแค่จะมาซ้อมรำมาเอาบทแล้วก็กลับไปเลยความสัมพันธ์มิตร
อืม
เราได้คุยกับครูไปคุยกับแดนเซอร์อะไรเงี้ยมันรู้สึกมันผูกพัน
บ่แม่นบ่แม่นดอกคนอื่น ก็ก็แม่สิเอาก็แม่สิถามว่าเอาปันปันคือบ่กลับไปนอนไปหยังมื้ออื่น มื้ออื่นบ่มีธุระบ่มีหยังไปติอิหยังซี้นะคนอื่น
ตื่นเช้านอนดึกแค่ไหนก็ตื่นเช้าอยู่
คน คนอื่นเขาก็หมอลำก็วันนี้ยังไม่ถึงนัดซ้อมเนาะทุกๆคนก็กลับไปแล้วเหลือปัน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 แต่ว่านั่งเบิ่งไผจังซี้นะ
อยากอยู่น้ำมันเหงาแม่มันเคยออกรายการเคยออกไลฟ์สดกับทุกมื้อ มันนี่เจนุกลับเดี๋ยวมันก็คนละอารมณ์
มื้ออื่นรายการแมวล่าเด้อมื้ออื่น
ใช่อยู่ได้ตลอดค่ะคันว่ารายการเพราะว่าหยัง เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ด้วยแล้วก็พวกเรา
เดี๋ยวนี้กำลังมาปังเด้รอบละสองพันรอบละสามพันสี่พันห้าพัน
ทุกวันทุก
อันใด
อืม
ทุกงวดทุกรอบ
อันใด
รางวัลน้ำใจหั้นแหล้ว
โอ้
มีรางวัลไก่เตี่ยเออไก่เคียงมันเด้อ
ไก่ ไก่เตียง
ไล่ยังว่าไล่
โอเคค่ะปันปันกะ
คือ same same before เด้อนี่
บอเจ้าใส่หลายเราผู้ปอเราเป็นคนสั่น ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี ท่านเป็นกำลังใจแรงใจให้ปันปันแล้วก็เอฟ
ปีนี้ก็จะเงียบอยู่ดอก
ฮะ
เด้อแฮะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเพราะว่าทุกคนมีความสำคัญหมดขาดคนใดคนหนึ่งไป
เหมือน
มันก็คือขาเก้าอี้คันขาดขาหนึ่งไปก็นั่งบ่ได้อีกแล้ว
เหมือน ก็คือ ก็คือจิ๊กซอว์เหมือนที่บอสบอกเหมือนจิ๊กซอว์ขาดตัวไหนตัวหนึ่งไปก็เป็นไปไม่ได้ขาดตัวไหนตัวหนึ่งก็บ่มันก็บ่ครบรูปแบบ
ใช่ เอาจริงนะถ้าถ้ามาอยู่ตรงนี้ถามว่าปันปันอยู่ได้บ่ อยู่ได้แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกๆมาอึดอัดอยู่เพราะว่าไม่รู้จักใครเลยบ่รู้วิธีเขาหาบ่รู้ว่าผู้ใดเป็นนิสัยใดเขาสิโกรธสิเครียดเฮาบ่เฮาเว้าอีหยังสิแหม
อืม จะวางตัวแบบไหนยังไง แต่ตอนนี้เด้
แต่รู้เริ่มรู้ใจแล้วอย่างครูปอแกเป็นคนดีไงไม่แกไม่ทำอะไรไม่ดีแน่นอน
ปากปากไว้ใจดี
มีแต่แม่ตองอูใส่ร้ายแกตลอด
ว่าวาย
เธอเป็นผู้บอกให้ฉันเบา
วาย
ครูปอนี่แล้วแต่อารมณ์เพราะว่า
วาย
แกเป็นใบทอง
ว้าย ว้าย
เดี๋ยวสิเป็นคนแล้ว
ว้าย ว้าย
โพดด่าได้ไหม
โพด
โพด
บาง
โอ้ย
ด่า
นี่บางทีก็จับจับอารมณ์ครูปอไม่ถูกนะบางทีแกก็แบบเอ้า
ไม่ไม่
อารมณ์ดีมากแบบโลกสวยทุ่งลาเวนเดอร์มากบางวันเออ
หนู หนูเข้าใจหนูเข้าใจความรู้สึกเพราะว่า แกเจออะไรแต่ละวันไม่เหมือนกัน
บางทีแล้วก็เข้าใจอยู่ดอกว่างานแกอาจจะเครียดหรืออาจจะ
อืมอืม
อ้าว สุว่ากูบอกสุลูกว่ากูติ
ไม่รถเป็นห่วงรถเป็นห่วง
อีอีหยังก็
รถเป็นห่วงนะครู
เอา
ไอ้ ลูกว่าเขาบอก
คือหันไปมาทางนี้ หันไปทางนั้น
อันนี้กะแกงเฮาแล้วหนึ่งยันเฮางาม
เออ กระนาล่าพอเห็นมัน
สู สูตรไฟหนี
ใช่ วันนี้ล่ามืด
เขาเหลียวว่าเห็น เอาลิเวตมาทั้งคืนเขาเหลียวว่าเห็น
โอ้อ่ะพี่น้องอันนี้คือบรรบรรยากาศตอนซ้อม
มืดเด้ออันนั้น
ตอนนี้กำลังอินเทนผู้หญิงอยู่นะคะ
อินเทนมาสั่นเทนซื่อๆ
<laughs>
จบปอใดลูกมสามมนี่
บอดซองเครื่องแม่เอาใกล้แรกออก
ขึ้นเขาเบิดแล้ว ขึ้นครูเบิดแล้ว
คืนคู่หมดเลย เขาเอิ้นอินเตอร์เทนบ่
เทรนเทรน
โอเทนเทน
เทรนเฉยๆ
ปันปันไปแม่ปันปันไปเฮ็ดดูเร็วๆ
สดิวทำเลย
เอาเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเอา
โอ้ยใหญ่พวกยิงงานเด้อแบบเป็นท่านี้
เขาตีเด้อเขาคอดมูดเด้อคันเฮ็ดแบบนี้สิไม่เฮ็ดกองจองกองจองก็สิว่าเอ้านี่มันเป็นหยัง
เอาหนูลูกพอแหลมเมีย เห็นว่าพอแหลม พอแหลม
เฮ็ดคือแท้
พอแล้วพอใจพอใจเนี่ยหนูเห็นอ่ะ
เออ
เฮ้ยคือลูกพ่อเดี๋ยวแล้ววะ นั่นแล้วโพสต์ด่าอะไร
นี่บอกข้างฝาก
ฮะ บัวเพิ่นซื้อให้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้ซื้อน้ำพริกเผาให้ แม่สุจิตา เพิ่นซื้อเสื้อ
โอ้ยมองเก็บเอามาเก็บห้องกันเลย
อ่ะโอเคฮู้ฮู้แล้วว่าเป็นหยังค่อยบ่บ่อยากกลับบ้านเพราะว่ามีหมู่มันรู้สึกว่า
อยากอยากอยู่นำหมู่อยาก อยากคุยอยากหยังสานสัมพันธ์สานสัมพันธ์มันบ่แม่นว่าเราตั้งใจสิจะแบบไป
เออ
เอารถใหม่บอก
ตีสนิทหรืออะไรกับใคร
เอารถใหม่ป้ายแดงที่เอารถใหม่ป้ายแดงที่แม่ซื้อมาเนาะที่ที่แม่ซื้อมานะบอกขับมา
ไม่แต่หมายถึงว่า แต่หมายถึงว่ามันเป็นมันเป็นการทำความรู้จัก คือเรามาอย่างนี้เราสบายเราเห็นคนเยอะๆเอาหนูมาคนหลายๆมักมาเบิ่งมาบอกมาคุยกลับไปห้องมันคุยแต่กับหมามันเบื่อไหมหนูบอกนำหมาทุกมื้อทุกมื้อ
เติมงอมึงบอกหมาเนี่ย
เออน้ำหมาเหรอ
บ่แม่นอยู่ห้องอยู่ห้อง
ตองโอ
เอางู
ควรพิจารณาเดี๋ยวเขาหมักคุยน้ำหมา
นี่ไงกูบอกก็หมาเนี่ย
มาเขาเลี้ยงไว้อยู่บ้าน
อยู่บ้านนอน
บอ
อันนี้ก็คิด
ในห้อง
แต่ว่าอยู่ในนี่คือโตอย่าง
คิดเกิน
โอ้เหลือมอิ่มอย่างเนาะ
มั่วเลี้ยงอิ่มหยัง อุ้ย
อ้าว
แรงนะเห็นปะเห็นปะว่า
อะไร
โอ้มีเสียง
เห็นแต่ฉันเปล่าเห็นปะ
โอ้เหลือ
อ้าว
อยู่ไกลปานใดก็ห้องหมาเนาะ
มางูเหลี่ยมอิ่มหมา เดี๋ยวถ่ายแม่ให้เบิ่งเอาแม่เฮ็ดหน้านำเด้อเฮ็ดท่าอิ่มนำเด้อเฮ็ดท่าอิ่มเออ
บอกน้องหัวมวนกันพี่น้อง
เอาเอาสิบห้านาทีแล้วนะ
<laughs> อ่ะ
อาจังใดปันปันกะขอขอบคุณอ่าช่องคุณแม่ตองโอลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ที่เขามาถ่ายปันปันเป็นเกียรติอย่างมากอย่างสูงนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน เอฟ ซี ปันปันแล้วก็ เอฟ ซี จากทีมบ้านฮักที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจปันปันแล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องเบื้องหลังเพราะว่าสิเกิดอะไรขึ้นนะ ในมือข้างหน้าก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราตลอดอย่าถิ่มอย่าปากันนะพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าซังกันค่ะไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะคะ
สุดยอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ยี่สิบบาท